สวัสดีค่ะคุณอยู่กับเคที่และ
สวัสดีครับ เต้ยครับผม
ค่ะ และนี่คือรายการฟ้าสีรุ้งมีคำตอบค่ะ
ครับ
หลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ ช่องทางการติดเชื้อของ HIV เนี่ยมีทั้งหมดกี่ช่องทาง
ครับ ช่องทางการติดเชื้อ HIV นะครับมี3ช่องทางเนาะก็คือการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันเนาะการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันแล้วก็จากแม่สู่ลูกนะครับน้องเคที่ใช่ครับผม
อ่า ค่ะ อาแค่ 3ช่องทางนี้เท่านั้นใช่ไหมคะพี่เต้ยแล้วกิจกรรมที่เราสงสัยแล้วก็เคยเชื่อกันว่าจะสามารถติดเชื้อ
ใช่ครับผม
HIV ได้ในอันนี้จริงไหมพี่เต้ยอย่างเช่นการจูบการสัมผัสการใช้ภาชนะร่วมกัน
ก่อนอื่นเนาะก็แนะนำก่อนว่าอย่างที่เราบอกนะครับว่าช่องทางการติดเชื้อที่ส่งต่อเชื้อต่อกันมีแค่3ช่องทางนะส่วนการจูบหรือการ
ค่ะ อา
ดูดปากดูดดื่มกันแบบนี้ใช้ของร่วมกันกินข้าวร่วมกันเนี่ย
อา
ถือว่าไม่มีความเสี่ยงนะครับผมเพราะว่าเชื้อนะมันจะอยู่ในแค่น้ำเลือดของเราเนาะเลือดน้ำนมแม่แล้วก็น้ำอสุจิหรือน้ำหล่อลื่นในสารเหลวในช่องคลอดครับผมเป็นเงี้ยใช่
อา อาเท่านั้นเรียกได้ว่าแบบว่า
ใช่
จะ oral sex อย่างดูดดื่มหรือว่าจะจุ๊บอย่างดูดดื่มก็แบบว่ามีความเสี่ยงน้อยใช่ไหม
อืม อืม ใช่ครับมีความเสี่ยงน้อยเพราะว่าเชื้อมันไม่อยู่ในน้ำลายเนาะ
อาแต่ก็มีข้อยกเว้นใช่ไหมคะอย่างเช่นน้องๆหลายคนอย่างแบบว่า
อาใช่
เราชอบแบบว่าแบบไปทำบุญถวายบัว
อืม อาถวายบวยโอ๊ย
อย่างเงี้ย ก็อาจแบบว่าเอ่อถวายหนักหน่วงไปอาจจะมีแผลในปากอันเนี้ยก็ถือว่ามีโอกาสสัมผัสเชื้อไหมคะพี่เต้ย
อืม ถ้าเกิดว่า คู่ของเราอีกคนหนึ่งเนาะเขาเป็นฝ่ายรุกใช่ไหมของเราไปถวายบัวให้เขาเนาะถ้าเกิดว่าคู่ของเรามีเชื้อเนาะแล้วปากของเราก็เป็นแผลเราไปทำ oral ถือว่ามีความเสี่ยงที่จะรับเชื้อเนาะเพราะว่ามันมีช่องทางรับเชื้อเนาะคือในปากของเรามันมีแผลเหมือนแผลร้อนในหรือว่าแผลถลอกอะไรแบบเนี้ยนะครับผม
อา ค่ะ อา อื ม ค่ะ
อ่า
เรียกได้ว่าถ้าจะไปทำกิจกรรมก็ต้องสำรวจตัวเองนิดหนึ่งเนาะถ้าวันนั้นแบบว่าโอ้โฮกินทุเรียนมาหน้าทุเรียนแล้วแบบ
อืมอา
ร้อนในอาจจะต้องแบบว่าขอพักเบรกนิดหนึ่งเนาะบอกแฟนว่าไว้เจอกันสิ้นเดือนแล้วกันเนาะ
หรือไม่ถ้าจะให้ปลอดภัยก็ให้คู่ของเราใส่ถุงยางอนามัยแล้วเราก็ oral เนาะถึงแม้ว่าปากของเราจะเป็นแผลแต่มันความ
ค่ะ อา
เขา safe
ค่ะ
โดยการใช้ถุงยางอนามัยเนาะ เหมือนเชื้อถ้าเขาคู่ของเรามีเชื้อเชื้อมันก็ไม่ออกจากถุงยางอนามัยแบบเนี้ยก็ถือว่าป้องกันอีกชั้นหนึ่งได้เลยเนาะ
อา ดีเลยค่ะพี่เต้ยดีกว่าอดอยากอาใช่บางทีเราก็เข้าใจแบบว่า
ดีกว่าแบบว่า ถวายแบบสดๆใช่ไหม <chuckles>
รอสิ้นเดือนอาจจะแบบนานไปก็ใช้ถุงยางอนามัยดีก่ว่าเนาะ
อืม อา ใช ครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกเข้ามาใช้บริการที่คลินิกของเราเนาะเรามีบริการเสริมก็คือการตรวจสารเหลวในช่องปากหรือว่าตรวจคัดกรอง HIV โดย
ค่ะ ว้า ว
Oral Fluid นะครับผม
Oral Fluid
ใช่ไม่ใช่ Oral Sex นะ <laughs>
ยังไงอ่า
<laughs> ก็คือ
สงสัยว่ามันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง
ใช่สำหรับคนที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาเนาะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราหรือ
ค่ะ
คนที่รับผิดชอบเกี่ยวกับ oral fluid ตัวเนี้ยเขาจะออกไปหาเราเองเพียงแค่เรานัดกับเขาในเพจหรือในไลน์ตัวเนี้ยเนาะเขาก็จะไปถึงที่เลยไม่ว่าจะเป็นนัดที่ห้องที่บ้านที่คาเฟ่ที่ร้านกาแฟอะไรแบบนี้ได้เลยครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือไม่เจ็บตัวไม่ต้องเจาะเลือดเนาะ
อา ว้าว ได้เลย อื ม
ตรวจแค่สารเหลวในช่องปากแล้วก็ใช้ระยะเวลาทั้งกระบวนการไม่เกิน40นาทีนะครับแล้วก็ผู้รับบริการเองก็สามารถทำเองอ่านผลเองด้วยตนเองของเขา
ว้าว อ๋อ สามารถทำเองด้วยตัวเอ่งได้เลยเหรอคะ
ใช ใช่โดยที่มีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างๆเหมือนคอย
อืม
support คอยช่วยเหลือแบบนี้ว่าเออพี่มันเป็นแบบนี้มันหมายความว่ายังไงอะไรแบบนี้แต่ก่อนที่จะทำเราก็จะแนะนำกระบวนการทุกอย่างหรือผลทุกอย่างให้เขาทราบอยู่ดีก่อนทำครับผม
อา ค่ะ อา เรียกได้ว่าสะดวกรวดเร็วเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ไม่เจ็บตัวด้วยนะค่ะ
ใช
เอาล่ะ วันนี้ถือว่าครบถ้วนมากเลยค่ะพี่เต้ย
อ่า
ขอบคุณที่มาให้ความรู้นะคะ
ได้ครับ
ถ้าเกิดสนใจบริการของทางคลินิกเนี่ย สามารถที่จะเข้ามารับบริการได้เลยใช่ไหมคะพี่เต้ยแล้วที่คลินิกเนี่ยมีบริการอะไรบ้าง
ใช่ครับ ที่คลินิกของเราเนาะมีบริการตรวจ HIV ตรวจซิฟิลิสตรวจวัดระดับฮอร์โมนนะครับยาเพปยาเปปเนาะตัวนี้ให้คำปรึกษาพร้อมทั้งบริการถุงยางอนามัยและสารหล่อลื่นฟรีด้วยนะครับผม
ว้าว อา
อ่า
เลิศมากเลยนะคะ โอเค ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ Subscribe ช่องฟ้าสีรุ้งอุบลราชธานีของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่เราลงให้ Subscriber ได้ดูกันทุกอาทิตย์เลย
ใช่ ใช่ครับ
สำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไป ออรัลเซ็กส์ ก่อนนะคะ
ว้าย